โอเคก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นะฮะช่อง Hmutu Channel นะครับ วู้ไป วู้ อ้าวไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยไม่เจ็บเว้ยไม่เจ็บ <laughs> วันนี้นะครับผมคุณอยู่กับผมนะฮะหมูตู้เหมือนเดิมนะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับผมไปจับนะเจ้าตัวฟาร์มเหล็กนะฮะ หรือแองกิโลนะครับผมเนาะเทพเจ้าแห่งการฟาร์มเหล็กของเรานั่นเองนะฮะวันนี้เราจะพาพี่อาเจนไปนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะต้องใช้งานเขาด้วยนะ <laughs> นะครับ ส่วนเหล็กเนี่ยผมที่ผมจะฟาร์มนะก็จะอยู่บริเวณภูเขาไฟด้านหน้าเลยนะฮะทุกคน ก็ตรงนั้นจะมีเวิร์กช็อปของผมอยู่ด้วยนะฮะก็จะเป็นแหล่งเผาเหล็กของผมเลยก็คือแหล่งประจำนั่นแหละนะฮะ ก็คือถ้าว่างๆเนี่ยผมก็จะมาขุดเหล็กแล้วก็ไปเผาเลยนะตรงนั้นนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือผมจะขุดเองไง มันก็ได้ไม่เยอะนะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกันดูนะครับผมว่าการใช้สัตว์ฟาร์ม1ครั้งนะครับผมกับการใช้ขวานตี1ครั้งนะขวานแบบ Ascendant เลยขวานเทพเลยนะครับผมว่าเฮ้ย มันจะได้เท่ากันไหมมันจะได้มากกว่ากันขนาดไหน นะครับผมวันนี้ใครต้องการฟาร์มเหล็กเยอะๆนะผมก็จัดไปจัดไปเลยครับผมเนาะ ส่วนวันนี้นะผมแองเคโลที่ผมได้มาเนี่ยนะครับผมมันเป็นตัว dungeon นะ แล้วถามว่าเฮ้ยพี่ไปได้มาจากไหน dungeon ไหนทำไมผมไม่เคยเห็นเนี่ยผมมันจะมี dungeon หนึ่งอะเมื่อก่อนอะผมจำไม่ได้ว่าชื่อดันอะไรนะฮะแต่ว่า มันจะมีห้องแองกิโลมาเนี่ยผมก็เก็บมาเป็นคู่ผัวเมียเลยนะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมชุบ1ตัวแล้วกันเพราะว่าสัตว์ผมมันจะเต็มบ้านแล้วนะครับ <laughs> มันจะเต็มบ้านแล้วเนี่ยผมไม่ได้เก็บใส่ชิปไปนะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวรู้ <laughs> เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าเราต้องเคลียร์ไหมแถวนี้มันมีเจ้าถิ่นปะ ถ้ามีเจ้าถิ่นนี่ไงเราต้องเคลียร์เจ้าถิ่นก่อนนะครับมา จัดการเลย1ตัว ขอแดกด้วย ป้าบเข้าไปนี่ <laughs> ไหนอีกหนึ่งตัวกำลังแกล้งเจ้าตัวอิโพนี่มา กระแทกกระแทกกระแทกล่วงไปดิ อย่าห้าวให้มันนักมากนักเป็นแค่ raptor ปะโถ <laughs> นี่ครับ โอเคจัดไปเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้ที่ขี่นะที่ขี่ในระดับ Ascendant นะครับผมนี่เลยนะที่ผมเตรียมมานะส่วนเดี๋ยวผมเอาไป craft ตรงเวิร์กช็อปตรงนู้นแล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะไม่เสียเวลากันนะผม เราจัดกันเลยดีกว่านะสำหรับแองเกโลนะครับผม จัดไป มาเลยวันนี้เราใช้เป็น Long Neck Rifle กันบ้างนะครับผมกับลูกกระสุนนะเป็นลูกกระสุน mix เนี่ยผมระหว่าง narcotic เนี่ยผมแล้วก็ เขาเรียกอะไร biotoxic เดี๋ยวมันมีตัวอะไรแปลกๆคนนั้นเอ้าไอ้บ้านั้นมาไงวะนั่น <laughs> เฮ้ย อุ้ย อ้าวตีอะไรตีนกแล้วนั่น อ้าว เฮ้ยโอ้โหตรงนี้ก็มีเอ้าไม่โดนอีก โอ้โห เล็งยากนักใช่ไหมลูกซองนี่แหละมา ไหนตรงนู้นไอ้ตรงนู้นจบหรือยัง ไอ้บ้านี่ ตีนกตัวเฉย ซอฟได้ยินไหมนั่น อ่ะโอเคครับผมได้เวลาการจับแล้วนะฮะเปิดไปก่อนเลยนะครับผม <laughs> หนึ่งดอกนะครับ ลูกกระสุนมิกนี่ทำค่าสลบค่อนข้างดีนะแต่ เสียงเดียวมันยิงช้าทุกคน นี่นะครับผมดอกแรกขึ้นไป 3,000 กว่าค่าสลบเขา 9,000 กว่านะ เอาเดี๋ยวเมื่อกี้มันใส่ลูกแล้วไม่ใช่เหรออะไรวะ เนี่ยครับดอกที่2ยิงแล้วก็รอเนี่ยผมแต่ว่าลูกกระสุนเนี่ยจับกีก้าที่เลเวลสูงๆไม่ค่อยดีนะผมว่ามันยิงแบบค่าสลบมันขึ้นไม่ทันอ่ะ ผมว่าใช้เป็น Biotoxic ยิงแบบธนูยิงรัวๆดีกว่าเนี่ย โอเคล่วงนะผม3ดอก <laughs> ค่าสลบเท่าไหร่เอ่ย 9,844 นะครับมา ส่วนตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะ ไอตัวนี้ก็ตายไปเรียบร้อยตายไปเรียบร้อยอยากห้าวสมน้ำหน้าไอ้บ้าเอ้ย เนี่ยผมเดี๋ยวเรามาดูนะว่า เนี่ยนะครับผมเขามาที่เลเวล375นะถ้าตัวนี้เราทำ Taming Effect ได้ 100% เราจะได้เพิ่มอีก187เลเวลนะครับ ตัวเมียด้วยนะครับ ก็นะครับผมเลือดเดิมๆนะก่อนจับนะผมก่อน tame สำเร็จเนี่ยนะครับผมมาที่ 8,260 นะครับผม stamina มาที่ 997.5 นะครับผมแล้วก็น้ำหนักไปที่ 540 นะ damage ไปที่ 350 กันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ movement speed เนี่ยผม 100% นะ จัดไปจัดไปนะครับนี่ ส่วนนี่วันนี้ผมไม่ลืมนะทุกคน <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันขึ้นมาแบบนี้ ผมไม่ลืมนะจะบอกให้ <laughs> นะครับปกติผมลืมนะวันนี้เราเอามาด้วยนะครับ เล็บยาวว่ะเล็บยาว เล็บยาวเท่าไหร่ค่าสลบ 2,000 กว่าเองไหนลองดิว่าค่าresistance ของเล็บยาวมันดีป่ะ ถ้าไม่ดีลูกเดียวน่าจะอยู่ เรียบร้อย <laughs> ก็น่าจะเท่ากันแหละนะฮะหูดอกหนึ่งมันขึ้น 3,000 กว่าเลยนะ อันนี้ 2,500 นี่แบบปักเดียวล่วงเลยครับผม <laughs> เดี๋ยวเรานะผมไปทำที่ขี่กันเลยดีกว่านะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมใช้เวลาที่มีอย่างคุ้มค่านะ <laughs> นะครับจัดไปจัดไปเดี๋ยวเรามาฟาร์มเหล็กกันด้วยนะวันนี้ มาเวิร์กช็อปของผมตรงนี้มีของปะเนี่ย เปึ๊บ โอเคนะครับไปที่ smithy นะครับผมที่ขี่ของเขา craft ใน smithy นะฮะ ส่วนผมมีบูปินนะที่ผมได้มาจากดันที่มีตัว Ankylo นี่แหละนะฮะที่ขี่ของเขา craft ได้ในเลเวล36นะครับผม36นะ แล้วก็ ของที่เขาใช้เนี่ยนะผมหนังมาที่ 1,409 นะแล้วก็ไฟเบอร์500เอ้ย758นะผมแล้วก็เหล็กนะเหล็กมาที่54ชิ้นนะครับผมของ Ascendant นะครับผมของ Ascendant นะแต่ถ้าของขาวเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ของ Ascendant ไอ้บ้า <laughs> ของสีน้ำเงินAscendant เป็นสีฟ้าของสีน้ำเงินนะขออภัยด้วยนะผมหลอนนะช่วงนี้หลอนๆนะฮะ นะช่วงนี้ก็แบบ ขาวระแวงแดงหลอนนะครับผม <laughs> ก็ว่ากันไปนะ นี่นะผมเดี๋ยวผมเปิดไปดูที่ขี่เนาะในเลเวล36นะครับผม36เนี่ย ถ้าเกิดพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยคุณผู้ชมไว้ก่อนเนี่ยผมช่วงนี้มันแบบมันสมองมันเหมือนแบบ มันคิดไปแล้วแต่คำพูดพูดไม่ทันนะ <laughs> ก็ทำหลายๆอย่างมันก็ไม่ดีแบบนี้นะครับผมเนาะ นี่เลยนะผมก็จะเป็น Ankylo saddle เนี่ยผมเนาะ เนี่ยนะผมเดี๋ยวเราไปดูใน smithy ผมเรียนรู้มาแล้วแหละปั๊บ ในว่านี่นะครับผมของธรรมดาเนี่ยสีขาวเนี่ยจะใช้หนังที่260นะครับผมไฟเบอร์140นะฮะแล้วก็เหล็กอีกแค่10เองเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับผมดีกว่า ใช้ของเยอะนะบางทีใช้ของเยอะทำที่ขี่เจ๋งๆไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับผมอย่างไอตัวเนี้ยค่าป้องกันมันก็ แค่เท่าไหร่เองเนี่ย49เองเนี่ยฮะ แต่ก็49ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าของดีของดี <laughs> จัดไป โอเคครับผมเดี๋ยวเราจอดพี่เจนไว้ก่อน เริ่มหิวกันบ้างยัง โอเคเหมือนจะเริ่มหิวแล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยไว้อีกสักครู่นะเดี๋ยวเรา ไปบินดูนะผมว่า แหล่งเหล็กของเราเนี่ยนะฮะเหล็กมันจะเยอะจริงหรือเปล่าแถวเนี้ยนะครับ คือโทรศัพท์ผมเนี่ยมันแปลกๆนะมันบั๊กเหล็กนะครับผมเนาะ มันบั๊กเหล็กนะทุกคนก็คือบั๊กยังไงนะเหรอ ก็คือถ้าเกิดเราฟาร์มไปแล้วเนี่ยนะผมเหล็กมันจะไม่ค่อยเกิดนะของผมก็ไม่ค่อยเกิดไม่รู้มันเป็นอะไรนะ มันคงแบบถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ได้แล้วนะผม <laughs> จริงๆมันถึงเวลานานแล้วนะครับผมแต่ว่าตัวผมยังไม่มีต้นทุนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าด้านบนปล่องภูเขาไฟเนี่ยจะมีเหล็กให้เราหรือเปล่า โอเคครับผมไว้ <laughs> นี่มันภูเขาหัวโล้นปะเนี่ยปะโทเดี๋ยวมันไม่มีเหล็กเลยนะเนี่ยทุกคน คือผมเคยมาฟาร์มไว้แต่ว่ามันหลายวันแล้วอะทำไมมันไม่เกิดอะ พระเจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยทอดแล้วเราจะไปฟาร์มตรงไหนอะ มีแต่ในซอกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรางั้นเราฟาร์มข้างล่างก็ได้เนาะ <laughs> ข้างบนมันหมดแล้วนะผมแล้วมันก็ไม่เกิดเนี่ยนะผมมัน bug นานมากนะบางทีกว่ามันจะเกิดทีก็โอ้โหนะฮะ แล้วก็ amber นะผมซื้อที่ขุด amber มาเนี่ยนะครับผม พอมันเกิดเป็นเหล็กเนี่ยมันเกิดเป็นเหล็กสีทองก็จริงนะแต่มันไม่มี amber อยู่ในนั้นนะทุกคน <laughs> อย่างเกลียนนะครับเสียตังค์ฟรีกันเลยทีเดียวนะฮะ เสียดายมากเลยนะครับทุกคนแทนที่เราจะได้ขุด amber แบบเพลินๆนะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเรากลับไปดูเจ้าแองกิโลของเราต่อนะ วันนี้ก็บินไปบินมานะครับผมเนาะใครสนใจลองสร้างเวิร์กช็อปแบบผมก็ได้นะหรือว่าจะไปสร้างบนขอบภูเขาไฟนู้นข้างบนก็ได้นะ วงเล็บนะครับผมบนขอบนะอย่าไปสร้างในปล่องนะครับเดี๋ยว พวกเหล็กอะไรเนี่ยมันจะไม่เกิดนะเดี๋ยวมันจะไม่เกิดเอานะครับ โอเค let's go let's go เป็นไง นี่นะสีมันเปลี่ยนก็จริงแหละแต่แบบมันไม่เห็นจะ เห็นสีแบบชัดๆกับเขาบ้างเลยเนี่ยถ้าดูอย่างเงี้ยโอเคนะผมเนี่ยแสงมันเปลี่ยนสีก็จริงนะครับผมเนี่ยตรงหนามมันนะทุกคน แต่ว่ามันเปลี่ยนแบบไม่ค่อยชัดอ่ะ ถ้ามันชัดกว่านี้มันคงจะเจ๋งมากเลยนะฮะ เหมือนจะเริ่มหิวๆกันแล้วนะครับผมแล้วก็จัด tame คูณ10เข้าไปนะผมแล้วก็ kibble นะผมแองจะพูดว่าแองกิโลไอ้บ้าไม่ใช่ ดิโลเนี่ยผมหรือว่า kibble ของเจ้าไดโลโพซอรัสนั่นเองนะผมมันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละนะ <laughs> เดี๋ยวผมก็จัดไปเลยนะ ป้าบ โอ้แสดงว่ายังหิวมาเยอะกินเข้าไปเยอะเหมือนกันนะนั่นโอ้3 เม็ดเลยเหรอ หยังวะ หรือเราต้องร้อยมันหิวเยอะกว่านี้นะ อันนี้มันแบบมันกินเยอะไปอ่ะมันเปลืองนะเนี่ย <laughs> อาจจะต้องร้อยมันหิวเยอะกว่านี้นะผมยิ่งหิวเยอะเท่าไหร่ค่า tame ยิ่งขึ้นไวนะ ตัวนี้รู้สึกว่า taming ผมก็จะได้ 100% อยู่แหละนะฮะ จัดไปอีกนิดเดียว นิดเดียวนะผม ยิงไหม <laughs> ยิงไหมจะได้หิวไวๆฮะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย โอเคผมสำหรับใครที่จะดูการตั้งค่าของผมนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมดูหน้า control ให้นะอ่ะได้แล้วนะครับผมนี่นะผมตั้งค่าแบบนี้นะใครจะลองเอาไปทำตามก็ได้นะ นี่เลยนะครับผมเดี๋ยวเลื่อนมาดูที่ติ๊กนะติ๊กผมก็ติ๊กไว้อย่างนี้นะครับผมเนาะ เนี่ยนะครับ แล้วก็ status ของผมตอนนี้ก็ นี่เลยตามที่ทุกคนเห็นนะครับผมเลือด330นะ stamina 207นะฮะ ค่าอาหารค่าออกซิเจนค่าน้ำไม่ up นะครับผมน้ำหนัก 349.5 นะครับผม damage 334นะแล้วก็ speed นะผมไปที่ 151.8 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมในโหมด Brutal นะของผมนะครับผมของผมนะของคนอื่นไม่รู้เขาทำยังไง <laughs> โอเคใส่ที่ขี่เข้าไปเลยได้มาในเลเวล562นะครับผมตัวนี้ เลือดเนี่ยเขาดีดไปที่ 11,480.3 นะผม stamina ไปที่ 1,500 กันเลยทีเดียวนะว้าวโว้ใช้ได้เลยนะ 1,500 เนี่ยนะฮะนะแล้วอ้าวเดี๋ยวอุ้ยมันจะกระโดดกระทืบ เป็นไงล่ะแบ็คแฮนด์ล่วงสมน้ำหน้า <laughs> อยากห้าวนัก นะครับผม ว่ากันต่อนะผม damage ไปที่770กันเลยทีเดียวนะผมโอ้โหตัวนี้ damage อลังการงานสร้างนะ <laughs> แล้วก็ speed ไปที่150นะครับผมโอเค ไป ท่าก็ไม่มีอะไรครับผมปัดขึ้นปัดลงไม่มีนะครับผมมีท่าตวัดหางนะนี่นะผมก็คือการโจมตีธรรมดานะฮะส่วนผมเอาพี่เจนมาด้วยวันนี้ผมจะให้พี่เจนช่วยขนนะ ไปคีบปั๊บเอาแล้วตูไม่คีบปะคีบดิ นี่นะผม มีการหาเหล็กนะใช้2ตัวนะผมก็คือนกอาเจนกับเจ้าตัวแองเคโลเนี่ยผม <laughs> วิธีการของผมก็คือถ้าฟาร์มเสร็จแล้วผมจะไม่เอาเหล็กออกจากตัวเขานะครับผมจะเอาอาเจนคีบไปที่ แท่นเผาเหล็กเลยนะ เพราะว่าเจ้าตัว แองเกโลเนี่ยนะครับผมมันมี buff นะครับผม buff เหล็กดิบนะ ไปจัดไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าการที่เขากระแทกหนึ่งครั้งนะ มันหิว มันหิวว่ะทุกคนเดี๋ยว นี่นะผมนี่กระแทกหนึ่งครั้งว่าเราจะได้เหล็กเท่าไหร่นะจัดไป ว้าว หูเหล็ก220เลยแฮะ ว้าวเยอะนะเยอะนะทุกคนเยอะนะ <laughs> นี่นะผมขวานเทพนะ Ascendant เลยนะครับผมตัวนี้ตีหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ 7K หนึ่งครั้ง12แล้วบอกว่าขวานเทพ ไอ้บ้า30ไม่อันนี้ยังไม่เทพพอเดี๋ยว <laughs> หยิบผิดเดี๋ยวมาใหม่นะผม แหมมันมี Ascendant ที่มันเทพกว่านี้ โอ้โหหยิบของกะโหลกกะลามาได้ไงโอ้ เดี๋ยวนะครับผมมีอยู่ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวคราฟเลย รู้สึกว่าจะอยู่ในตู้2ตู้นี่แหละสักตู้ไหนวะ โอ้นี่ไง เอาอันนี้กากกว่าเมื่อกี้อีก <laughs> เอ้ยมันต้องใช้ pickaxe ดิไปใช้ขวานได้ไงนี่ pickaxe เทพของจริงนะครับผม207จัดไป บ้าบอ <laughs> ใช้ขวานในการตัดหินปะโทขวานใช้ตัดไม้ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> โอเคครับผมไปกันต่อเลยนะ เดี๋ยวเราไปหาเจ้าแองเคโลเฮ้ยมันวิ่งตามเราปะนั่น แล้วมันจะอยู่ตรงไหนฟะเนี่ยโอ้โห แล้วลูกเราอยู่ตรงไหนระบาดนี่ โอ้ตายแล้ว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  ผมกลัวมันวิ่งตามนะครับคิดว่า ชิหายแล้ว รีบนะ <laughs> มัวแต่รีบ แล้วเมื่อกี้เราลงตรงไหนฟะ ตรงนี้ป่ะเหล็กเยอะๆเนี่ย นี่นะครับเขาอยู่นี่ โอเคนี่ Ankylo ฟาร์มทีได้200กว่าเลยนะครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวเอาไปก่อนนี่ pickaxe นี่ต้องใช้ตัวนี้สิ ป้าบทีเดียวหายได้เท่าไหร่76นะครับผม76นะเมื่อกี้76เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่ง ป้าบอันนี้ได้72นะ ก็จะประมาณนี้ไม่ถึง100นะไม่ถึง100นะทุกคนแต่ถ้าเราใช้เป็นเจ้าตัว Ankylo เนี่ยฟาร์มนะจะได้เยอะนะครับผมส่วนหินเราจะทิ้งไปก่อนนะเพราะว่าวันนี้เราจะมาเอาแค่เหล็กนะฮะ ไป ฟาร์มกันยาวๆนะครับ จัดไปจัดไป เหมือนเริ่มจะหิวแล้วนะครับผม ปาบเขาให้204ปาบเขาให้216โอ้ไม่ต่ำกว่า200เลยเหรอเพราะคุณอะไรมันจะดีปานนั้น <laughs> นี่เดี๋ยว เก็บของธรรมดาไปด้วย โอ้ โห เดี๋ยวทิ้งหินก่อนนะครับ ทิ้งหินก่อนจังหวะนี้ นี่เดี๋ยวผมจะฟาร์มให้มันเต็มเลยนะทุกคนฟาร์มให้มันแดงเลยนะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่านี่แดงแล้วนะครับผม <laughs> เอาหินทิ้งไป ยังไม่จบยังไม่จบนะครับ เอาโอ้โหหนัก น้องบอกน้องหนักนะครับผม <laughs> ก็ยังไม่ได้อัพค่าน้ำหนักเพิ่มนะถ้าเป็นเจ้าตัว Ankylo นะผมจะใช้วิธีการอัพน้ำหนักกับ อัพ speed นะผมจะใช้เป็น2อย่างนี้นะเพราะว่าไม่ค่อยได้เอามันไปสู้เท่าไหร่แต่ว่าถึงสู้นะถ้าเป็นตัว dungeon ในระดับ Brutal เนี่ยมันสู้ได้ดีอยู่แล้วนะผม จัดไป นี่นะผมเกือบเต็มกันเลยทีเดียวนะ632กิโลนะครับผมน้ำหนักผม650นะนี่ แทบจะหมุนไม่ไปกันเลยทีเดียวเดี๋ยวดูอาเจนของผมว่า จะขนไหวหรือเปล่า น้ำหนักอาเจนผมเป็นพันอยู่นะ1,300นะครับน่าจะไหวแหละนะฮะแต่ว่าจะหนักขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกัน ไป ปึ๊บ ก็ชิวๆอะครับ <laughs> นี่หนีบมาแล้วยัง614อยู่เลยครับผมรวมน้ำหนักตัวผมด้วยนะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะการใช้อาเจนช่วยเนี่ยก็จะดีมากเลยนะทุกคน เนาะแล้วมันก็จะไวต่อการที่เราเอาเหล็กไปเผาด้วยนะครับ โอเค นี่นะผมจุดเผาเหล็กของผมจะเป็นตรงนี้เดี๋ยวเราลงกันตรงนี้เลยพร้อมหน้าพร้อมตา ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วางเดี๋ยว <laughs> เนี่ยอยู่ให้มันใกล้ๆกันปึ๊บเสร็จแล้วขอเหล็ก 1,700 ใส่ไปเลย จัดไปเครื่องฟอส ไป เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าการเผา1ครั้งนะของเครื่องเผาเหล็กตัวเนี้ยนะครับผม มันจะเผาได้เท่าไหร่ เนี่ยผมว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมเนาะ นะฮะ4 3 2นะครับ1 0เนี่ยผมปรับเขาให้เนี่ย ได้เหล็กมาถึง20ชิ้นกันเลยทีเดียว ว้าว ว้าวนะผมถือว่าได้เยอะมากเลยนะทุกคน วันนี้สำหรับนะครับผมเจ้าแองกิโลนะผมเนาะ นี่นะผมเจ้าตัวฟาร์มเหล็กของเรานะก็ถือว่าใช้งานดีนะผมใช้งานดีใช้งานคุ้มนะฮะ ยิ่งเป็นตัว dungeon นะเลเวลมันมาเยอะอยู่แล้วนะผมยิ่งใช้งานดีเข้าไปใหญ่เลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งทางเลือกที่ผมเลือกมาเล่นใน Brutal เนี่ยนะผมก็คือ การใช้งานนั่นเองเนี่ยผมก็นะฮะถ้าเราอยากได้เหล็กอยากได้อะไรเยอะๆเนี่ยนะผมก็เล่นโหมด Brutal เนี่ย คือสัตว์นะมันจะช่วยเราได้เยอะนะเพราะว่าค่า stat มันสูงเนี่ยครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยผมช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Hmutu Channel ของเราด้วยนะผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะอุ้ย <laughs> แบตหมดแล้วผมโทรศัพท์ผมจะง่วงนอนแล้วนะผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมนะคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะผมสวัสดีครับ ไป